สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ นะคะ วันนี้เป็น random นะ random เนี่ยนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงใจคุณก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันละ สิบสอง ราศีค่ะ และก็อย่าเครียดนะคะ ช่องนี้นะ เวลาเข้ามาดูก็ต้องยิ้มก่อนนะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ พลังงานนี้คือของคุณค่ะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณมากที่สุดนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณมากที่สุดนะคะ สิ่งเดียวที่เขาอยากบอกคุณมากที่สุด random นะคะ เป็น random เล่าเรื่องไพ่ ตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะ อย่าซีเรียสหรืออย่าตึงเครียดนะ รับพลังงานดีๆ รับพลังงานบวกนะคะ ขอพลังงานจักรวาลนะคะ พลังงานความดีพลังงานทุกอย่างนะคะ ให้คนที่เข้ามาดูนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยต่างแดนทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านที่มีใจรักการดู random pick a card ดูดวงก็ตามนะคะ ที่สนใจเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งกิ้งกังให้แม่หมอด้วยนะคะอ่าสิ่งที่เขาอยากบอกคุณมากที่สุด <laughs> เป็นคำพูดสั้นๆ แต่ได้ใจความใช่ไหมมาเช็คพลังงานคุณช่วงนี้ก่อนนะคะ ว่าเป็นเช่นไรนะคะ พลังงานของคุณก่อนที่จะดูนะ พลังงานของคุณวันนี้ ตอนนี้ ณ เวลานี้เป็นอย่างไรนะคะอืมนะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่เร่งรีบเหมือนกันนะ เป็นอะไรที่ต้องทำอ่ะอยู่เรื่อยๆนะ คุณมีพลังงานที่สดใสและมีความ action และ active นะ ในการที่จะ enjoy หรือทำอะไรที่มันให้ประสบความสำเร็จภายในวันนี้ หรืออ่าสัปดาห์นี้นะคะ คุณพยายามที่จะอุดรอยรั่วหรือช่องว่าง ช่องโหว่ แก้ไขปัญหาที่คุณเจออยู่ อย่างบางคนกำลังทำงานเนี่ย พักผ่อนเนี่ยมาดู random ของแม่หมอใช่ไหม ก็กำลังคิดตามไปด้วย คุณมีเรื่องให้คิดให้เครียดเยอะเหมือนกันนะคะ ในช่วงระยะเวลาตอนนี้นะ มีเรื่องที่ทำให้คุณไม่สบายใจ แต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจัดสรรบริหารเวลาได้ได้ดีอ่ะ ฉะนั้นคุณก็จะใช้ความ enjoy ความสนุกสนานของคุณเนี่ย ถึงแม้บางบางเรื่องบางราวเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้ทำให้ คือไม่ได้อยากจะทำให้ใครมันมาเดือดร้อนเพื่อตัวคุณหรือว่าอะไรก็ตาม แต่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันตอนนี้มันเป็นเหมือนเป็นอะไรอะเรื่องเรื่องกระทันหันเร่งด่วนคุณแก้ไขปัญหาได้นะคะ มีบางสิ่งที่คุณต้องคิดแทนภายในองค์กรหรือเจ้านาย หรือบุคคลในครอบครัว นะคะ บุคคลในครอบครัวหรือใครก็ตามเนี่ยกำลังมีปัญหาอยู่กำลังเหมือนจะต้องเหมือนแบบเผชิญกับปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ คุณก็พยายามใช้ใจในการ ในการช่วยเคลียร์ด้วยความใจเย็น ฉะนั้นความใจเย็นของคุณอ่ะมันก็จะช่วยทำให้ปัญหาที่มันเจออยู่อ่ะผ่านไปได้ มาดูในด้านเรื่องความรักของคุณหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ งานของคุณเนี่ยถึงแม้จะมีปัญหาเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเคลียร์ได้ ในด้านเรื่องความรักของคุณเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะบอบบางเรื่องความรักเหมือนกันนะ <laughs> กับคนคนนี้ที่เรากำลัง ที่เขาอยากจะบอกคุณเนี่ย คุณกำลังบอบบาง คุณกำลังน้อยใจเขาอยู่ มีปัญหากันอยู่ ไม่เคลียร์ไม่พูดนะคะ อยากจะพูดแต่ก็เหมือนแบบ เบื่อที่จะเจอปัญหาเดิมๆหรือสิ่งเดิมๆที่เขากระทำไว้นะคะ ต้องคุยต้องเคลียร์ค่ะ ถ้าคุณเป็นสามีภรรยากันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยคุณต้องเคลียร์นะ ไม่งั้นมันจะบานปลายนะคะ ในช่วงนี้นะ สุดท้ายและท้ายสุดแล้วคุณก็จะสามารถนำพา energy หลายๆอย่างที่คุณมีเนี่ยสามารถนำพาในสิ่งที่มัน ถึงแม้คุณจะบอบบางเรื่องความรักแต่เรื่องงานคุณแข็งแกร่งมันก็ balance กัน นะคะ ดึง energy ออกมา วันนี้ถ้าคุณเข้ามาดูนะคะ คุณเป็นเหมือน อ่า angel นางฟ้านะคะ of love ก็คือคนที่มีความรักมอบความรักให้กับคนอื่น แต่ว่าเรื่องความรักของคุณค่อนข้างที่จะแย่เหมือนกันนะช่วงนี้นะ หรือคนที่กำลังคุยกำลังเคลียร์กับคน คนใหม่อะไรอย่างเงี้ย หรือคนเก่ายังตัดจบความสัมพันธ์ไม่ได้ คนใหม่ยัง ยังคาราคาซัง หรือ หรืออยากจะตัดจบความสัมพันธ์ทั้งคู่เลยอะไร มันเป็นแบบเบื่อเบื่อหน่อยๆเซ็งๆ หาเพื่อนค่ะ หาเพื่อนหรือหาอะไรซีรีส์หนังอะไรดูนะ มันจะได้กระตุ้น อ่า เป็นแรงกระตุ้นของตัวคุณเอง อันนี้เป็นพลังงานของคุณนะ ที่เป็นพลังงานที่ มันมี ความ เขาเรียกอะไร action active เหรอ อยากจะทำ แต่บางทีมันติดตรงเนี้ย หัวใจ ปัญหา ความรัก แล้วบางทีเรื่องความรักของตัวเองยังแย่เลย <laughs> หรือเรื่องการเงินของอื่นเนี่ยมาปรึกษาคุณเนี่ย คุณก็เลย คุณปรึกษาได้ตัวคุณเองยังแก้สลักปัญหาตรงนี้มันไม่ได้นะคะ ฉะนั้นต้องเข้มแข็งค่ะ ถึงจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคในช่วงนี้ไปได้ นะคะ มาดูกันค่ะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณ หมอใช้ไพ่แค่สองสำรับนี่นะ เออ มันถนัดมือดีอ่ะ มัน มันสะดวกสบาย ถนัดมือดี <laughs> ใครเข้ามาดูแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ บางคนก็เสียสละมาดูมาฟังเนาะ ชอบ บางคนบอก มาฟังแม่หมอหน่อยนิดนึง เดี๋ยวจะไปทำงานแล้ว จะไป อ่า ไปรับลูกที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะไปอะไรนะ ทะเลาะกับแฟนต่อ ไม่ใช่ ล้อเล่น ล้อเล่น อ่ะ โอเคค่ะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณใบแรกก็คือเป็นธาตุลมนะคะ อืม กุมเมถุนตุลเนาะ ชักดาบเลย นิสัยของเขาเหมือนเด็กๆอ่ะ เฮ้ย เอาแต่ใจตัวเอง คุณก็จะใช้แบบ เฮ้ย ทำไม เอาแต่ใจตัวเองอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย เออ ช่วงนี้เขาก็จะมีคารมกับคุณนิดหน่อยใช่ไหม คำพูด บางคนเนี่ย ถ้าเป็นคู่รักคู่สามีภรรยากันเช้าเนี่ย มีคำพูดที่ไม่ดีต่อกัน ทำให้นอย ทำให้เหนื่อย ทำให้มีปัญหา เห็นไหมคะ มี มีไพ่หัวใจร้าวนะ เห็นไหม เนี่ยคุณกับเขานะช่วงนี้ นะ ที่อยู่กันตอนนี้แหละนะคะ ทั้งคุณและเขามีปัญหากัน คำพูด หลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้คุณน้อยเหนื่อยใจกับคำพูดเขา แก้ไม่ได้ กับความใจร้อนของเขา แก้ไม่ได้ ถ้าคุณแก้ที่เขาไม่ได้แก้ที่ตัวเราด้วยความนิ่ง จะดีที่สุดคุณจะผ่านพ้นปัญหาตรงนี้ไปได้ เออ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะ สิ่งที่คุณพูด บางทีเขาก็ โดยเฉพาะวันเนี้ย ตอนเนี้ย เขาก็ทำเป็นหูทวนลม จะเอาชนะแค่นั้นแหละ ไม่ใช่ไม่รัก ไม่ใช่ไม่ ไม่สนใจ แต่เพียงแค่จะเอาชนะแค่นั้นเอง การเอาชนะของเขา เขาเป็นคนที่ไม่เหมือนคุณนะ คุณก็จะเป็นคนนิ่งใช่ไหม เขาจะเป็นคนโวยวาย ขี้โมโห ขี้พูดอะไรอย่างเงี้ย ก็พูดไป อารมณ์พบทไปเหมือนเด็กอะ ก็ดูดิ เด็กถือดาบเนี่ย ก็คือเด็กเจ้าอารมณ์ เออ ผู้ใหญ่ต้องดูแล และธาตุลมด้วย โอ้โห ลมพัดลมเพ ต้องปลอ บางครั้งคุณก็ไม่อยากจะปลอเนาะ ทำไมต้องมานั่งปลอ ฉันก็ปลอลูกพอละ ฉันต้องมาปลอเธอ ก็เหมือนเลี้ยงลูกอีกคนเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ อ่ะเนี่ยดาบเหมือนกันสองดาบ ช่วงนี้แนะนำให้คุณปิดหูปิดตาซักกับคำพูดเขา แบบไม่ต้องไปสนใจในการพูดหรือการกระทำเขาเลย มันจะเป็นเหมือน mindset ที่มันแย่ๆ มันจะเป็นพลังงานที่ลบและดึงดูดมาหาตัวคุณ คุณจะทำให้ทำตัวคุณแย่ คนคนนี้นะ อย่าไปคาดคั้นเขาเด็ดขาด อย่าไปเหมือนแบบทำอะไรที่ ที่ ที่คุณต้องการหรือเน้นหรือเค้นเขา เขาจะไม่ยอมคุณหรอก คนคนนี้นะ คุณรู้ดีว่าเขาเป็นยังไง แต่ถ้าคุณลองโอนอ่อนเอียงตาม ไม่ต้องเหมือนตามใจทุกเรื่อง แต่ทำเป็นเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ปิดตา ไปเออปล่อยปล่อยเออ ถ้ามันไม่เหนือบ่าขวาแรงมาก คุณก็ปล่อยไปเถอะ คุณก็อย่าไปสนใจอะไรกับเขามากเลย เพราะว่ามันจะทำให้ energy หรือพลังงานของคุณน่ะ มันจะลดน้อยลงในการทำงานหรือทำอะไรก็ตาม เออ นั่นแหละค่ะ เนาะ อย่าไปสนใจ อย่าไปใส่ใจมากกับสิ่งที่มันเจออยู่ณปัจจุบันกับตัวเขา เขาเนี่ยจริงๆเป็นคนไม่มีอะไรหรอก ปากแซบเอาแต่ใจ ขี้วีนขี้เหวี่ยง อืม แล้วก็มันตัดรอนพลังงานที่คุณมีไง อ่า นะ คือเอา เอา เอา เอาง่ายๆ เขามีความฝันและมีความจินตนาการว่าเขาอยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จ แต่บางครั้งไอ้สิ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่อ่ะ มัน เอ้ย มันไม่สำเร็จนะ ถ้ามัน คุณก็จะเหมือนเป็นคนแบบพูดตรงๆ เช่นกัน แต่การพูดของคุณเนี่ย มันก็จะมีวิชาการอะไรอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ตัวเขาเองมันก็จะไม่ฟังคุณสักเท่าไหร่แหละ เพราะความมั่นใจมั่นหน้าของเขาอะ เออ เยอะ เขาอะ คนคนนี้นะ เขาต้องเจอปัญหาเยอะๆนะ เขาถึงจะยอมคุณ หลายๆครั้งที่เขาเจอปัญหาสุดท้ายแล้วเขาก็ไปไม่รอด มันก็มีแค่ตัวคุณแค่นั้นนะที่จะรองรับสภาพเขาได้ นี่คือเขามีความหวังความฝันเพ้อฝันจินตนาการเหมือนเขาร่วมลงทุนธุรกิจหรืออะไรก็ตามกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าเพื่อนจะให้ความหวังเขา แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณมีเซนส์นะ คุณเตือนแล้วคุณไม่ เออ ไม่ควรที่จะทำอะไรแบบนี้ เพราะว่าการที่ทำอะไรแบบนี้แล้วมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จในอนาคต คุณก็รู้สึกหงุดหงิดใช่ไหม ปล่อยก่อนนะคะ ถ้ามันไม่เหนือบ่าควาแรงมากอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเกินจะเยียวยาแล้วต้องปล่อยให้เขาไปเจอเลย คนคนนี้ต้องเจอนะคะ เจอแล้วเขาก็จะเหมือนแบบ เออ มีความนิ่งกับคุณ ดินค่ะ หนักแน่นนะ นะคะ พฤษภกันมังกรค่ะ ราศีพฤษภกันมังกรธาตุดินนะคะ โอเค ถือเหรียญอัศวินถือเหรียญก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะคะ คนนี้แต่ขาดความรอบคอบละเอียดรอบคอบ ในการทำอะไรบางอย่าง ถ้าเขาฟังคุณอะ มันจะค่อนข้างดีมากแต่เขาไม่ฟังอะข้อเสียของเขาไม่ฟังมันก็เลยทำให้ หลายๆสิ่งหลายหลายอย่างที่เขาทำอะไรเงี้ยไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แต่ครั้งนี้มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะที่เขาจะต้อง มันเหมือนเขาเสียเงินไปกับอะไรหลายๆอย่าง เพราะเขาเป็นคนไม่เชื่อฟังอะไรอะบวกกับความใจร้อนอีโก้หรือสิ่งที่เขาทำมันไม่ประสบความสำเร็จมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า ตัวเขาเองอะมันมันมันก็เหนื่อยแล้วเขาคนที่เขาพูดได้ก็มีแค่คุณอะระบายด้วยคำพูดการกระทำนิสัยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเด็กๆนะคะแต่เขาก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีชีวิตจิตใจนะเขามีนะนี่ไง เขามีความรู้สึกแต่เขาแกล้งแค่แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องทำเป็นแบบไม่ได้สนใจในสิ่งที่คุณกำลังสื่อสารออกไปหรือสิ่งที่คุณกำลังพูดให้เขาฟัง เขาพยายามที่จะเหมือนแบบ ไม่ได้ต้องการที่ ที่อยากจะให้ใครมา drop ตัวเขาหรือ ทำให้เขารู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาเองอะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ที่เขาก็อยากจะพูดโมเมนต์นี้ ให้คนอื่นรับรู้หรือว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ นะคะให้ชมเขาหน่อยอะไรเงี้ยถึงแม้บางสิ่งบางเรื่องมันก็จะไม่ได้ถูกต้องหรือถูกใจคุณก็ตามคุณอยากให้เขาอยากให้คุณอะเป็นคนชมเขาอืมอยากให้คุณเป็นคนชมเขาอยากให้คุณเป็นคน ที่เหมือนแบบเข้าข้างเขาตอนนี้นะถ้าคุณไปพูดไม่ดีกับเขาเขาก็จะรู้สึกว่าคุณอะเป็นเป็นเหมือนแบบไม่เข้าไม่ไม่ตามใจเขาเอาง่ายๆเกิดมาโดยการที่เหมือนเอาแต่ใจตัวเอง ถามว่าเขามีความรักที่ดีไหมคนคนนี้นะเป็นคนที่โรแมนติก เป็นคนที่โรแมนติกแล้ว